สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Car Garage ที่นี่เราพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวรถสุดโหด ยานยนต์สุดแปลกและข่าวสารล่าสุดจากทั่วโลก ถ้าคุณไม่อยากพลาดของแรงๆแบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับไปกันเลย ถ้าคุณคิดว่ารถถังเก่าเป็นแค่เหล็กพังๆคุณกำลังพลาดของโหด ปี สองพันยี่สิบหก ไทยกำลังอัปเกรด Missile พี แอล เอ Type ห้าสิบเก้า รถถังรุ่นเก่าที่กลายเป็นอาวุธลับสุดล้ำ พร้อมระบบมิสไซล์ใหม่ราคาทะลุหลายล้านบาทคุณคิดว่ารถถังอัปเกรดจะสู้ของใหม่ได้ไหม วันนี้เราพามาดูจุดเดือดทั้งหมด พร้อมเปิดราคาแบบจัดเต็มที่คุณต้องร้องว้าว ปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยทำให้โลกหันมามองอีกครั้ง เมื่อมีข่าวการอัปเกรด Missile พี แอล เอ Type ห้าสิบเก้า หรือที่คนไทยหลายคนรู้จักในชื่อ Type ห้าสิบเก้า รถถังจีนยุคสงครามเย็นที่ถูกส่งเข้าประจำการกับกองทัพไทยตั้งแต่ยุค แปดสิบ แต่วันนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะถูกยกระดับให้กลายเป็นรถถังติดมิสไซล์ยุคใหม่ที่น่ากลัวอย่างแท้จริง เดิมที Type ห้าสิบเก้า ถูกออกแบบโดยจีนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ผลิตออกมากว่า หนึ่งหมื่น คันทั่วโลก และถือว่าเป็นโคลนของ ที ห้าสิบสี่ โซเวียต แต่การปรับปรุงครั้งนี้ทำให้มันดูราวกับหลุดออกมาจากอนาคต ก่อนอื่นเรามาดูการอัปเกรดหลักกันก่อน ระบบมิสไซล์รุ่นใหม่ล่าสุดทำให้ยิงได้ทั้งภาคพื้นและภาคอากาศ รองรับหัวรบหลากหลายรูปแบบ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งพัน แรงม้าทำความเร็วสูงสุด หกสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนเรียบซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังหนักกว่า สี่สิบ ตัน เกราะเสริม Reactive Armor เพิ่มความปลอดภัยจากหัวรบต่อต้านรถถังสมัยใหม่ ระบบควบคุมไฟฟ้าดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้การเล็งและยิงแม่นยำกว่าเดิมหลายเท่า ความพิเศษอีกอย่างคือความสามารถในการติดตั้ง มิสไซล์นำวิถี เอ ที จี เอ็ม ที่ทำให้ Type ห้าสิบเก้า กลายเป็นรถถังที่ไม่ต้องรอระยะประชิดอีกต่อไป ยิงได้แม้ศัตรูอยู่ไกลกว่า ห้า กิโลเมตร แล้วราคาล่ะ นี่คือสิ่งที่หลายคนรอฟัง การอัปเกรด หนึ่ง คันของ Missile พี แอล เอ Type ห้าสิบเก้า ใช้งบประมาณประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาทต่อคันหรือราวๆ สองจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าถูกกว่าการซื้อรถถังใหม่อย่าง Leopard สอง เอ เจ็ด หรือ Abrams เอ็ม หนึ่ง เอ สอง หลายเท่าแต่ก็ยังให้สมรรถนะที่สามารถต่อกรกับศัตรูได้ในสงครามสมัยใหม่ ข้อดีขององค์การอัปเกรดแทนที่จะซื้อใหม่คืออะไร ประหยัดงบประมาณของกองทัพ ใช้โครงสร้างเก่าที่แข็งแรงอยู่แล้วใช้เวลาในการฝึกน้อยกว่าเพราะกำลังพลคุ้นเคยกับระบบพื้นฐาน แต่แน่นอนมีหลายเสียงวิจารณ์ว่าการอัปเกรดนี้อาจไม่คุ้มค่าในระยะยาว เพราะการออกแบบดั้งเดิมอายุเกือบ เจ็ดสิบ ปีแล้วการรับแรงปะทะจากอาวุธใหม่ๆอาจยังไม่เพียงพอ คุณคิดเห็นยังไง ถ้าคุณเป็นผู้บัญชาการคุณจะเลือกอัปเกรดแบบนี้หรือซื้อรถถังใหม่ไปเลย นี่แหละครับ Missile พี แอล เอ Type ห้าสิบเก้า เวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก จากประเทศไทยของเก่าที่ไม่ธรรมดา ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้เราทำเรื่องรถถังหรืออาวุธอะไรต่อไป แล้วอย่าลืมกดติดตาม Auto Car Garage เพื่อไม่พลาดของแรงๆแบบนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า